สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมเรือในจังหวัดน่านนะครับผม ก็นี่ครับเรือที่นี่คือ เป็นเรือของ ศาลหลักเมืองของน่านนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะ พาไปชมเรือนะครับ เป็นเรือสีขาวเหลืองอลามครับผมแต่ไม่รู้ชื่อว่าชื่อเรือว่าอะไรครับผมเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันผมก็ยังไม่เดินเข้าไปเลย นี่ครับเรือเอกลักษณ์ของเมืองน่านครับ ก็ได้แชมป์กวาดแชมป์มาเยอะแล้ว ครับผม เป็นเรือ นี่มีชื่อด้วย เจ้าพ่อหลัก พระหลักเมืองน่าน ครับผมเรือน่าจะเป็นสามสิบฝีพายนะครับผมเรือ เป็นเรือยาวโบราณ นะครับผม เรือยาวโบราณที่น่าจะเอามาทำ อืม มาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ครับไว้ให้ลูกหลานได้ดูครับ ที่ศาลหลักเมืองน่านสีขาวเหลืองอลามนะสีขาวอลามนะครับผม อ่าเอามาดูกันครับผมช่วงท้าย นี่ไม่มีกระดูกกลางอ๋อมีกระดูกกลางนิดๆครับผม แต่ไม่มีราวกลางตรงนี้ เอกลักษณ์ของเมืองน่านครับที่ศาลหลักเมืองครับศาลหลักเมืองน่าน ในข้าง พระเจดีย์เลยครับผม นี่ ท้ายสูงสวยครับผมเอกลักษณ์ของเมืองน่านล่ะ ความหนาก็จะหนาอยู่นะ นี่ ประมาณหนึ่งข้อนิ้วผมเป็นเกินข้อนิ้วมา แต่กาบเรือก็สูงมากเลย เป็นเรือสามสิบฝีพายครับผม เรือยาว โอเค เรือลำเล็กก็เดี๋ยวก็ดูกันครับผม นี่ ชื่อเรือ นี้ด้วยครับ เจ้าพ่อพระหลักเมืองน่าน เอกลักษณ์ของเมืองน่านครับ
ไผ่โทรมา โทรหาเปิ้ลกะ
นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูถ้วยรางวัลนะครับผม มีอะไรบ้าง นี่ครับเข้าไปในกุฏิพระครับผม อ่า นี่ครับนี่ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานรางวัลชนะเลิศปีหกสาม นี่ครับผม รางวัลแชมป์นะครับผมถ้วยพระราชทาน มาดูฝั่งนี้กันนะครับฝั่งนี้ก็เป็นครับ นี่ครับถ้วย ปีหกสองก็มีรางวัลที่หนึ่งปีหกสาม โอ้รางวัลที่หนึ่งเยอะเลยครับผม นี่ครับอยู่ที่พระประธานนะครับผม อืม ลวดลายเมืองเหนือสวยงามมากครับ ดูได้เลย นี่ครับ นี่ก็เป็นศาลหลักเมืองครับเดินลงมา โอเค วันนี้วันที่ ห้าเดือนหกปีหกสี่นะครับผม ก็ จบคลิป นี้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปตามดูเรืออีก ที่หนึ่งครับผมว่าจะไปที่ไหนบ้าง ครับผมครับสวัสดีครับ